ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆครับสำหรับวันอังคารที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกหก ก็สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆอีกเช่นเคยนะครับ ก็มาอัปเดตปั๊ม เอ ซี สองร้อยยี่สิบ ใช้กับอินเวอร์เตอร์ขนาด สิบสอง โวลต์ สี่พัน วัตต์ แล้วแบตที่ใช้ก็เป็นลิเธียมขนาด หนึ่งร้อยหก แอมป์เนาะเป็น เอ็น เอ็ม ซี ครับที่ผมใช้อยู่ ก็ไม่มีปัญหานะครับในการให้ปั๊มตัดน้ำเหมือนที่เพื่อนๆถามมา ว่าเวลาตัดน้ำมันจะกินไฟเยอะไหมเพราะว่าเวลาเราใช้งานจริงๆใช่ไหมมันจะตัดบ่อยอ่ามันตัดบ่อยช่วงที่มันตัดก็คือมอเตอร์ต้องทำงานในแรงดันที่สูง แล้วไฟในแบตจะพอไหมจากการใช้งานมาหนึ่งอาทิตย์ มันไม่มีปัญหาตอนกลางวันผมใช้สองแผงนะอ่าผมลืมบอกในคลิปก่อนหน้านี้ กลางวันผมใช้สองแผงเป็นแผงอ่า หนึ่งเจ็ดศูนย์กับหนึ่งหกห้าเป็นแผงสิบสองโวลต์ชาร์จลงแบตหนึ่งลูกเนาะ ก็ เอา แบบเวลาดีๆเลยแล้วกันเนาะคือใช้ประมาณสิบโมง ไปถึงสี่โมงห้าโมงเนี่ย แบบไม่ต้องพักปั๊ม <laughs> อันนี้คือลองแล้วนะครับ ก็อันนี้เป็นดูดน้ำออกตลอดนะครับไม่ใช่ตัด สลับกันตัดผมก็ลองให้แบบน้ำมันรั่วให้ปั๊มมันทำงานตลอดอันเนี้ย ผมลองจากสิบแปดไปถึงสี่ทุ่มอ่าผมก็ถอดปั๊มออกมันก็ไม่มีปัญหาในเรื่องที่ว่าแบตจะลดเร็วเกินไปอะไรแบบเนี้ย มันยังไงอ่ะ คือมันใช้ได้โอเคอะครับเดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูเนาะ อันนี้ผมตั้งให้น้ำมันรั่วตัวนี้ผมไม่ได้ไอใส่กาวนะครับ จงใจให้น้ำรั่วตรงนี้ก็น้ำรั่ว เดี๋ยวจะเอาให้ดูใกล้ๆ นี่ ก็มันจะทำงานแบบเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ช่วงเย็นน่ะจนถึง สามสี่ ทุ่มน่าจะสี่ทุ่มอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดผมจะหมุนตัวนี้ไม่ให้แน่นนะครับลองดูครับ น้ำจะรั่ว นี่ ตรงนี้ผมก็ใส่ตัวไอ้นี้ธรรมดา ตัว บันวาล์วเนี่ยแบบไม่มีกาวนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำรั่วแล้วปั๊มก็จะทำงานแบบเป็นช่วงๆเหมือนที่เพื่อนๆเห็นสักพักหนึ่งมันก็จะทำงาน ก็สมมุติเป็นการใช้งานจริงๆเนาะคือปั๊มเขาอาจจะดันช่วงที่เราเปิดน้ำทำนู่นทำนี่เล็กๆน้อยๆแบบเนี้ย แล้วก็ตัดดันแล้วก็ตัดอันนี้ก็เป็นการสมมุติสถานการณ์ขึ้นมา ตลอดช่วง สามสี่ ชั่วโมงเนี่ยมันไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่ยังไม่ได้ลองแบบโต้รุ่ง แต่ผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหานะครับถ้าแบตเราพอแบตประมาณสัก ร้อยแอมป์แบบเนี้ยน่าจะโอเคถ้าเป็นระบบยี่สิบสี่โวลต์ก็น่าจะดีกว่านี้ถ้าเป็นสิบสองโวลต์ก็สักสองร้อยแอมป์หรือว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบแอมป์เนาะ ก็คือเป็นพวกแปดสิบแอมป์มาขนานกันอะไรประมาณเนี้ยน่าจะโอเคไม่มีปัญหาอันนี้ผมใช้แค่ก้อนเดียวเนาะเป็นหนึ่งร้อยหกแอมป์ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ในเรื่องของสเปคปั๊มผมไม่แน่ใจ เพราะว่าผมไม่เห็นกล่องว่ามันกี่วัตต์ แต่คิดว่าวัตต์ไม่น่าสูง น่าจะกินไฟน้อยกว่าพัดลมพวก สิบแปด นิ้วด้วยซ้ำอ่ะ อ่า เพราะว่าที่นา เวลาผมมานอนหรือว่าน้องนอนเนี่ย ก็จะเปิดพัดลมทั้งคืนก็ไม่มีปัญหาสำหรับแปดร้อยหกแอมป์เนาะ กรณีที่ชาร์จเต็มนะครับ ถ้าชาร์จไม่เต็มก็แยกย้ายนะครับ <laughs> อันนี้กรณีชาร์จเต็มปั๊มไม่ทำงาน สถานการณ์สมมุติไม่บังเกิดแล้ว <laughs> แต่จริงมันจะตัดแบบเรื่อยๆนะครับ คือไม่ใช่ตัดเรื่อยๆ คือมันจะทำงานแบบเรื่อยๆเนี่ยมาละ อ่า เป็นการสมมติสถานการณ์จริงขึ้นมา ในการใช้งาน คือเราไม่ได้ใช้งานตลอดอยู่แล้วใช่ไหม ช่วงที่มันทำงานผมก็เคยทำคลิปให้ดูแล้วก็คือ ดันเรื่อยๆ ไม่มีปัญหาสำหรับตอนกลางคืนนะ สามสี่ ชั่วโมงนี้ก็ไปได้นะครับ รดน้ำผักก็ยังเก่งสักชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวพามาดูสเปคอินเวอร์เตอร์เนาะ ว่าเป็นแบบไหน ถ้าจริงก็รีวิวไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ นี่ครับ สเปคของอินเวอร์เตอร์ เป็น สิบสอง โวลต์ สี่พัน วัตต์ แบตณตอนนี้ อันนี้ก็เช้าอยู่นะ แต่ แบตในนู้นกับในนี้ไม่เหมือนกันนะ อันนี้คือแบตที่เหลือจริงๆ ก็ถ้าชาร์จเต็มเนาะ ผมตั้งตัดอยู่ที่ สิบสี่ อ่ะ ตื่นเช้ามาก็ประมาณ สิบเอ็ด กว่าๆ อ่า หรือ สิบเอ็ด เป๊ะๆ แล้วแต่ การใช้งาน อ่า มันการันตีไม่ถูกนะครับ บางวันมันก็เหลือเยอะนะ <laughs> ผมก็งงๆอยู่อ่ะ บางวันแบบแทบ สิบสอง อ่ะ สิบเอ็ดจุดแปด เนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจแต่การใช้งานคือเท่าเดิม อาจจะตรงเรื่องของไฟมั้งดูไปกับกล้องวงจรปิด บางวันคือเปิดไฟไว้ทั้งคืนเลย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คุยกันยาวเลย ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ